เหลียวมองเมฆฝนบนฟ้า ครึ้มดำคล้ำมา ท้องฟ้าก็มืดมัวมน หัวใจคนหนุ่มกลุ้มจนเหลือจะทน เหมือนกับฟ้าเบื้องบนพยับพยนต์เพื่อลมเปลี่ยนผัน ผู้ชายรูปหล่ออย่างเรา สาวยังไม่เอาไว้เป็นคู่แนบชีวา เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา แล้วศึกษาวิชาธรรมะธัมโมโธคนอย่างเรา โอ้ย พี่น้อง ร้องไปซั่นละเด้อ บ่ได้อยากบวชหรอกเด้อ ร้องไปซั่นละ สวัสดีครับ วันนี้ฝนทำท่าจะตกครับ ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมาแล้ว หลังจากที่ต้นปี 68 ไม่มีฝนลงเม็ดเลยครับ ธรรมดาบ้านผมนี่ ขึ้นมามกราฝนจะตกเลย ตอนนี้กุมภาแล้ว กุมภาแล้ว ก็เลยกลางกุมภามาแล้วครับผม ฝนยังไม่ตกเลย เมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่าตกอยู่ที่อำเภอประคำ ตกอยู่ที่อำเภอประคำพี่น้อง ตกอยู่บ้านคุณยายสายทองอยู่อำเภอประคำ สุขสำราญ สุขสำราญอำเภอประคำ แต่ว่าโนนดินแดงครับ บ้านผมอยู่โนนดินแดงบ่ตกครับ กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฮอดบัดนี้ครับ เมื่อวานก่อนฟ้าแลบแป๊บปั๊บอยู่ฝั่งนู้น อยู่ทางจันทบุรี ฟ้าแลบอยู่ทางจันทบุรี แล้วก็เมื่อคืนเมื่อเช้าก็ฝั่งนี้ครับ ไม่รู้ที่ไหน <laughs> ตรงเนี้ย ตรงไหนไม่รู้ ตราดหรือเปล่าไม่รู้ แถวเนี้ย ภาคตะวันออกนี่ตราดหรือเปล่าไม่รู้ เนาะ ฝั่งนู้นจันทบุรี ฝั่งนี้มันจะเป็นตราดหรือเป็นอะไรผมก็ไม่รู้แหละ เนาะ มันแลบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ แต่ว่าวันนี้ครับ วันนี้เห็นได้ยินเสียงไหม เนี่ย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมาครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมา เนี่ยมองไปที่โอ่ง มองไปที่โอ่งจะเห็นว่ามีเม็ดฝน มีเม็ดฝนย้อยๆ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมาครับผม นี่เห็นไหม ออกไปไม่ได้เดี๋ยวเผื่อโดนฝน สิตกสิคือบ่น้อพี่น้องเนาะ สิคือบ่น้อ ผลหมากรากไม้ บักม่วง บักชมพู่กำลังดอกครับผม กำลังติดดอก ถ้าฝนลงให้ก็วันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำครับ อันนี้กล้วยก็ มันยังไม่โตเพราะว่าน้ำไม่พอ ไม่รด รดไม่พอ ไม่โต หวังว่าวันนี้จะลงให้เต็มที่นะครับเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำ ก็จะได้มีหญ้าให้งัวกินบ้าง ที่ปลูกไว้เนี่ย ฝั่งนู้นมันไม่มีน้ำ มันจะแห้งหมดแล้วหญ้า คันฝนตกลงมากะสิมีหญ้าให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมกะบ่ได้เลี้ยงนะงัว ผมเอาไปให้เขาเจ้าเลี้ยง แต่ว่าสามารถให้เขามาเอาหญ้าอยู่นี่ได้ไหม คันมันฝนมันตกแล้ว สามารถให้เขามาเอาหญ้าอยู่นี่ก็ได้ หรือว่าผมเกี่ยวไปให้มันเองก็ได้ สบาย สะดวกสบาย คันมันฝนตกแล้ว ก็หวังว่าเขาจะตกแรงๆครับเนาะ เพื่อนๆ ถ้าตกมาก็ต้องมารองน้ำ เอาไว้ใช้ไว้สอย แล้วก็ตรงนู้นเราก็ไม่ต้องรดน้ำ สบายครับผม นี่แหละครับ เป็นคนบ้านนอกคอกนาครับผม เวลาสิเห็นฝน เห็นฟ้า ฝนฟ้าตกหน้าแล้ง ดีใจ ดีใจตั๊ว ปีนี้ยังไม่ได้กินเห็ดป่าเลย เพราะว่าฝนไม่ลง ธรรมดานี่ฝนจะตกตั้งแต่มกรา ตกน้อยตกมาก แต่ว่ามันพอมีดินชื้น เห็ดมันก็จะออก แต่ว่าปีนี้ครับ ปี 68 ครับ ถือว่าน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของผม หรือว่าของเพื่อนๆ หลายๆ คนเนาะ แต่ว่าฝนกลับไม่ตก ก็รออยู่ครับ มันก็เหมือนชีวิตคนเราแหละ ขึ้นๆ ลงๆ เนาะ ขึ้นๆ ลงๆ ฝนเองก็เหมือนกัน เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ เขาอยากตกเด้เขาก็ตก ถึงเวลาก็ตก ถ้าบ่ฮอดเวลาก็คือสิบ่ลงให้พี่น้องเนาะ ก็ดินก็จะแห้งไปเรื่อยๆ แต่ถ้าฝนตกลงมาก็มันก็จะชุ่มชื้นครับผม มื้อนี้อาจจะได้ส่ำนี้ แต่มื้อหน้าเขาอาจจะลงให้แบบเต็มๆ ก็ได้ มาเด้อท่านเทวดาเอ้ย ดินแห้งแล้งแล้ว ดอกมะม่วงก็สิหล่นถิ่มหมดล่ะ แนมไปไกลๆ พุ้น เห็นพู้นอยู่พุ้นน่ะ มะม่วงครับ มะม่วงเขียวใหญ่ ลูกเท่า เคยชั่งแล้ว 7-8 ขีด 9 ขีด ถึง 1 กิโลครับผม มะม่วงเขียวใหญ่ ลูกใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์ แต่ถ้าเขาไม่สมบูรณ์ก็ประมาณ 5-6 ขีด 7 ขีด ประมาณนี้ครับ ลูกใหญ่ เขียวใหญ่ หวังว่าปีนี้ฝนจะตกลงมาให้มะม่วงติดเนาะ ดอกเยอะมาก ปีนี้บอกมะม่วง ปี 68 นี่มะม่วงดอกเยอะมาก ไม่ว่าบ้านไหน ขี่รถไปตามทางนี่ บ่ว่าบ้านใดเป็นบ้านใดครับ บักม่วงดอกหลายหลาย ก็หวังว่าฝนจะลงดีๆ แล้วก็ให้ติดดอกออกผลดีๆ นะครับเนาะ พาเบิ่งส่ำนี้แหละ คันแม่นเขาสิตกส่ำนี้กะ มื้อหน้ากะรอเบิ่งว่าเขาสิตกดีบ่ฝน แต่ว่าถ้าวันนี้ได้แค่นี้ก็คงต้องรอไปวันหน้า วันนี้ก็คงต้องรดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมครับผม รอดูก่อน ถ้าไม่ลงจริงก็ค่อยไปรดน้ำต้นไม้ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงครับผม เดือนแห่งความรัก ความรักสำเร็จสู่ผู้สู่คนเด้อ ผมเองกะสำเร็จแน่บ่สำเร็จแน่ตามเรื่องตามราวเนาะ แต่ว่าขอให้เพื่อนๆ สำเร็จทุกคนก็แล้วกัน สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ อากาศร้อนรักษาสุขภาพด้วย สวัสดีครับ